สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ในช่องวันวอล์คครับผม วันนี้ก็ก็จะมาเรียนภาษาเขมรวันละคำครับผม เดี๋ยวเรามีคุณครูมาสอน คุณครูออนนะครับผม แต่ว่าที่ผมเรียกคุณครูออนเพราะว่าเขาจะมาสอนภาษาเขมรผม ผมก็เลยเรียกคุณครูออน ยกให้เป็นคุณครูหนึ่งวันเลย เดี๋ยวเชิญคุณครูออนครับผม เชิญครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ คุณครูออนขำครับผม ขำยังไงเนี่ย คุณคุณครูออนเชิญครับ เชิญครับเร็วเร็วเร็วครับ คุณครูเชิญครับ คุณครูคุณครูขำครับ แค่เชิญคุณครูขำแล้วอ่ะ เชิญครับ
โอ้ย
เร็วเร็วครับ เชิญครับ เชิญครับ
ก็ถ่ายคุณครูเลยทีเดียว
เชิญครับ เชิญครับ ครับ
อุ้ยอ่ะ
อ่าคือว่า ผมอยากรู้หนึ่งคำที่ว่า ภาษาเขมรเนี่ยคำนี้พูดว่ายังไงคำว่า I love you ครับ หรือว่าฉันรักเธอ ภาษาเขมรพูดยังไงครับ
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ
คุณครูครับ อ่า โอเคครับ
บองสลายเนียง
อะไรนะ
บองสลายเนียง
บองสลันเนียง บองสลันเนียง
ใช่แล้ว <laughs> ใช
อย่างนี้ป่ะ บอง่สลันเนียง คุณครูออน <laughs> ว้าวโอเคครับ คุณครูขำแล้ว ชอบคลิปนี้ก็กดแจ้งเตือนกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ